สวัสดีครับผม วันนี้มาพบกับเกม GARUDA GEMS นะครับผมอัญมณีทุยอัญมณีการูด้านะครับผม โอเค วันนี้ผมเอาทุนมา พันสี่ร้อย กว่าบาทนะครับผม ก็เป็นเงินที่เหลือไว้จากเมื่อวานเนาะ ก็เดี๋ยวนี้ผมมาปั่นให้ดูครับว่าวันนี้ผมจะบวกถึงหมื่นกันหรือไม่ มันลุ้นกันครับ เดี๋ยวผมเริ่มขอเป็น bet หนักเลยนะครับผม เพราะเงินทุนมันหนานะ โอเค แต่ก่อนก่อนเริ่มเกมนี่ผมแนะนำก่อนนะครับ ว่าผมเล่นเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงนะครับ ไม่ได้แนะนำให้ใครเล่นตาม แต่ถ้าใครอยากเล่นตามเนี่ยก็คอมเมนต์ใต้ด้านล่างแล้วก็เดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้นะครับ โอเค เรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่า bet ห้าสิบนะครับผม auto ไปสิบหมุน เกมนี้เป็นเกมที่ผมไม่เคยเล่นเลยนะครับ ก็มาเล่นให้ทุกคนดูเลยว่ามันเป็นแบบไหน จะปังไหม <laughs> แต่รู้สึกมันเงียบจังวะ โอ้โห ไปดูกันยาวๆครับผม โอ้โห จังหวะเดียว ดูเรื่องก็ต้มเครื่องครับผม สองร้อยแปดสิบเจ็ดบาท โอ้โห เอาเรื่องจริงๆครับผม เฮ้ย มาว่ะ free spin ว่ะ เฮ้ย เอ้ย เข้าว่ะ มาครับผม เรามาลุ้น free spin กันดีกว่า สิบหมุนของเราจะปังหรือจะร่วงครับผม มาเริ่ม เออ เก็บคูณไปเรื่อยครับผมตัวนี้ ปังครับผม สวย ร้อยสิบสองบาทครับผม สวยอย่างนี้ อย่างนี้สวยครับผม คูณอีก ตูมครับผม เจ็ดสิบห้าบาท เฮ้ย เฮ้ย เหมือนจะได้ของแถมว่ะ ไม่ได้ว่ะ เออ คูณหกแล้ว เอาดี เอาดี แตกมารู้เรื่องบอกเลย คูณหก สวยๆเลยครับ สวยๆเลย อือหือ สองร้อยเจ็ดสิบบาท เอาเรื่องครับผม หมุนสุดท้าย อื้อหือ ก็ถือว่าน้อยนะ ผมมองว่าน้อยอยู่ดี มา ดูข้างนอกต่อดีกว่า หมุน auto อีกสิบครั้งครับผม bet เดิมห้าสิบบาท เกมนี้ค่อนข้างเงียบกริบเลย เออ เอาดี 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 คูณสามมาแล้วก็บอกโอ้โห สามร้อยหกสิบบาท เย้ เย้ครับผม ไปครับ ลุยกันต่อครับผม เอา free spin จะเข้าอีกแล้ว จังหวะนี้ อืด เบรกไม่มา จังหวะนี้ อืด ไม่มา แถวสุดท้ายต้องมาแล้วแหละ มาว่ะ เอาเรื่องครับผม free spin อีกครั้งครับ มาลุ้นกันใหม่ลุ้นกันใหม่ รอบที่แล้วได้น้อยมารอบนี้ดีกว่า อาจจะปังก็ได้ไปครับผม เกมนี้ค่อนข้างเงียบนะครับ เงียบจริง <laughs> ไม่ใช่เกมฮิตเกมอะไรนะครับ ก็เป็นเกมเก่าแล้วล่ะ คนไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ครับ แต่ก็อยากลองเอามาให้ทุกคนเล่นดู โอ้โห มาดูจังหวะนี้ก่อนครับทุกคน มาดู มาดู คูณสามแบบนี้ หกร้อยสี่สิบห้าบาทครับผม โอ้โห โคตรปอโคตรแมงคูณนะผม เอาเรื่องเอาเรื่อง แต่คูณทีเดียวรู้สึกจะเงียบเลยนะ คูณทีเดียวจริง <laughs> อะไรของเกมนี้วันนี้ เฮ้ย ไปกันต่อครับผม มา สองมุมสุดท้ายของเรา เออ แตกว่ะ แต่แตกน้อยจัง เออ เอาดิ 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 อ่า โอ้โห อย่างนี้สวยครับผม เต็มกระดาน เอาเรื่อง โอเคครับทุกคน ก็รีวิวเกมนี้ผมให้แค่ ห้าเต็มสิบนะ ผมรู้สึกว่าเกมนี้ยังไม่ ไม่ว้าวอะไรอ่ะ คือมันค่อนข้างแตกยาก แต่ถามว่าผมกำไรไหม ผมกำไรนะ ผมกำไรอยู่ประมาณพัน พันหนึ่งครับผม ก็เอาไว้เดี๋ยวผมหาเกมสนุกสนุกเกมใหม่ๆที่ทุกคนไม่เคยเล่น หรือผมไม่เคยเล่นมาให้ดูอีกครั้งนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อ เอาไว้เจอกันใหม่วัยรุ่น